บทที่ 5 วิธีการคิดและฝันอย่างสร้างสรรค์ ความเชื่อที่เกี่ยวกับความหมายของคำว่าความคิดสร้างสรรค์ ด้วยเหตุผลที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง ทำให้คนทั่วไปมักจะคิดว่าเป็นเฉพาะด้านของวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม ศิลปะ และการเขียนเท่านั้น ที่เป็นสาขาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มักจะโยงความคิดสร้างสรรค์กับการประดิษฐ์คิดค้น แน่นอนว่าผลสำเร็จเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนถึงความคิดสร้างสรรค์ แต่ความคิดสร้างสรรค์ก็ยังมีแง่มุมอื่น หมายถึงการคิดค้นที่ใหม่และดีขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ เป็นสิ่งตอบแทนความสำเร็จทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงานหรือชุมชน ขึ้นอยู่กับการหาวิธีที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น สิ่งที่จะช่วยพัฒนาและสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ก็คือ 1. เชื่อว่ามันเป็นไปได้ นี่คือความจริงพื้นฐาน เราจะต้องเชื่อเสียก่อนว่ามันเป็นไปได้ แต่เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ เป็นจุดประกายให้กับจิตใจ เริ่มต้นที่จะเคลื่อนไหว เพื่อที่จะทำมันให้สำเร็จ หากเชื่อว่าสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ จิตใจก็จะทำงานพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมจึงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเชื่อจริงๆว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ จิตใจจะทำงานและช่วยหาหนทางที่จะทำมัน การเชื่อว่าสิ่งใดเป็นไปได้ ทำให้เกิดคำตอบที่สร้างสรรค์ต่างๆขึ้น การที่เราจะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ต้องอาศัยความเชื่อก็คือ ลบคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกจากความคิดและคำพูดเสียก่อน เป็นไปไม่ได้เป็นคำแห่งความล้มเหลว ความคิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้ จะเป็นจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่กับความคิดอื่น ที่จะพิสูจน์ว่าคิดถูกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ และอีกส่วนหนึ่ง คือให้คิดถึงสิ่งที่เราอยากจะทำ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ เพราะรู้สึกว่ามันทำไม่ได้ ให้ลองคิดใหม่ ลองเขียนมันออกมาว่ามันมีเหตุผลอะไร ที่บอกว่าทำไมถึงจะทำมันได้ คนจำนวนมากสามารถที่จะเอาชนะความต้องการของตัวเองได้ง่ายๆ สิ่งที่สำคัญที่ควรจะคิดก็คือเหตุผลที่ว่าทำอย่างไรตนเองจึงจะทำได้ มี 3 วิธีที่จะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ก็คือ 1. ยอมรับความคิดใหม่ ต้อนรับความคิดใหม่ๆ และทำลายความคิดที่จะต่อต้านออกไปซะ 2. เป็นนักทดลอง ฉีกแนวจากงานประจำ เปิดตัวเองเต็มที่ให้กับ การออกไปลองสิ่งใหม่ๆ เช่น ลองไปกินอาหารในภัตตาคารใหม่ๆ ลองหาหนังสือใหม่ๆมาอ่าน หรือว่าเข้าโรงละครใหม่ คบเพื่อนคนใหม่ ใช้เส้นทางใหม่ในการไปทำงาน ทำอะไรใหม่ๆที่มันแปลกไปจาก สิ่งเดิมๆที่เราทำ 3. เป็นคนหัวก้าวหน้า อย่าคิดแบบถอยหลังเข้าคลอง ต้องเดินไปข้างหน้าและคิดแบบก้าวหน้า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากคนที่ตั้งมาตรฐานสำหรับตัวเองและคนอื่นสูงขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่ ค้นหาวิธีการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ ที่จะทำอย่างไรให้งานมีประสิทธิภาพ ทำอย่างไรให้ต้นทุนการผลิตต่ำลง หรือได้มากขึ้น ด้วยความพยายามที่น้อยลง ความสำเร็จสูงสุด ย่อมจะเกิดขึ้นได้ สามารถทำได้ดีขึ้นทุกๆวัน ความคิดของแต่ละวันเป็นผลเกิดจากสมองของเราเอง ความคิดจะมีประโยชน์หรือมีค่าได้ก็ต่อเมื่อเราได้นำมันมาทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างลงมือทำ ความคิดส่วนใหญ่เกิดขึ้น จำนวนมากแล้วมันก็มักจะไม่เกิดประโยชน์ ความคิดนี้จะสูญเสียไปได้ง่ายมากๆ ความคิดต้องการการดูแลเอาใจใส่ เมื่อเกิดความคิดขึ้นเราจะต้องนำมาสานต่อทำให้เกิด ผลงานหรือเป็นรูปเป็นร่าง อย่าปล่อยให้ความคิดหลุดไป ทันทีที่คิดไอเดียอะไรขึ้นมาได้ เราจะต้องจดไว้ ความคิดดีๆจำนวนมากเกิดขึ้น แล้วก็ตายไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันไม่ได้ถูกจดบันทึก ความจำเราไม่สามารถที่จะจำได้ในทุกเรื่อง และเราจะต้องนำความคิดนั้นมาทบทวน สิ่งที่เกิดขึ้น และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทันที เราจะต้องหาวิธีการที่จะนำเสนอความคิดในรูปแบบที่มันขายได้ ความคิดที่แสดงออกมาในรูปแบบของภาพและตารางต่างๆ มีประสิทธิภาพในการที่จะขายมากกว่าความคิดที่ออกมาในรูปของคำพูดหลายร้อยเท่า บทที่ 6 คุณเป็นไปตามที่คุณคิดว่าคุณเป็น จะสังเกตเห็นว่าคนบางคนได้รับความเชื่อถือ ความภักดี และความชื่นชม ในขณะที่บางคนไม่ได้รับ คนที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุด เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มันเป็นเพราะอะไร มันสามารถกลั่นออกมาเป็นคำพูดเพียงคำเดียวก็คือความคิด ความคิดมันทำให้เป็นอย่างนั้น คนที่เขารู้สึกว่าเขาต่ำต้อย ไม่ว่าคุณสมบัติที่แท้จริงของเขาจะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง แต่เมื่อเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ต่ำต้อย หรือด้อย เขาก็จะเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่น ทั้งนี้เพราะว่าความคิดมันควบคุมการปฏิบัติ ถ้าคนคนหนึ่งรู้สึกต่ำต้อย วิธีการปฏิบัติก็จะเป็นเช่นนั้นตามที่เขาคิด ในทางตรงกันข้าม คนที่คิดจริงๆว่าเขามีความสำคัญเท่ากับงาน เขาก็จะเป็นคนที่มีความสำคัญ การที่จะเป็นคนสำคัญต้องคิดว่าเราสำคัญ สิ่งที่คิดกำหนดสิ่งที่กระทำ สิ่งที่กระทำก็กำหนดสิ่งที่คนอื่นมีปฏิกิริยาต่อเราเช่นกัน คนที่คิดว่าตัวเองไม่สำคัญ ต้องให้ความหมายกับชีวิตของตัวเราใหม่ค่ะ ว่าเราเป็นคนมีความสำคัญ มีคุณค่า และนับถือตัวเองให้มากขึ้น ตามดูว่าตัวเราเองมีคุณสมบัติและจุดเด่นอะไร ถามว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของเราคืออะไร และเขียนประเด็นต่างๆลงในกระดาษ แล้วก็ให้คำอธิบายกับสิ่งเหล่านั้นว่าสิ่งที่เราดีเราเด่นนั้นคืออะไร แล้วเราก็เอามาพูดกับตัวเอง อาจจะพูดในห้องที่เป็นส่วนตัว เพื่อที่จะฝึกให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่าอะไร เราต้องรักและนับถือตัวเราเอง บทที่ 7 จัดการกับสภาพแวดล้อม จิตใจเป็นกลไกที่มหัศจรรย์ เมื่อทำงานไปในทางหนึ่งทางใด มันสามารถนำไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จที่งดงาม แต่จิตใจเดียวกัน ถ้ามันทำงานอีกด้านหนึ่ง สามารถนำเราไปสู่ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง จิตใจเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อน และรับรู้ความรู้สึกที่รวดเร็วที่สุด แล้วอะไรที่ทำให้จิตใจคิดอย่างที่มันคิด ซึ่งมีอิทธิพลต่อจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก สิ่งที่คิดจะเป็นตัวกำหนดนิสัย ทัศนคติและบุคลิกภาพ จิตใจจะสะท้อนสิ่งที่สภาพแวดล้อมป้อนให้กับมัน ผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องต้องกันว่าบุคคลที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ เช่น บุคลิกความทะเยอทะยาน สถานะปัจจุบันของชีวิต ส่วนมากเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมทางด้านจิตวิทยาในอดีต ฉะนั้นวันนี้เรามีผลลัพธ์ของพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อที่มันสะท้อนออกมาอย่างไร ก็คือผลลัพธ์ที่มันสะสมมาในอดีต ที่เราได้สะสมประสบการณ์ของเรามานั่นเอง ถ้าเราจะปรับชีวิตของเราให้มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต เราจะต้องเลือกที่จะ จัดการกับสภาพแวดล้อมที่จะส่งเสริมกับชีวิตของเรา ด้วยการเลือกสภาพแวดล้อมใหม่ โดยเลือกสังคมใหม่ๆ สังคมกับคนกลุ่มใหม่ๆ และ จำกัดสภาพแวดล้อมของสังคมของเราให้อยู่ในกลุ่มคนเล็กๆ เลือกคบเพื่อนที่มองโลกแตกต่างไปจากเรา เลือกเพื่อนที่ไม่จุกจิก ไม่นินทา ทั้งนี้เพื่อที่จะปรับสภาพแวดล้อมของเราให้มีความเหมาะสมที่เราจะเติบโตไปข้างหน้า เป็นคนที่คิดบวก เลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นบวกเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ บทที่ 8 ทำให้ทัศนคติของคุณเป็นพวกเดียวกับคุณ ทัศนคติเป็นกระจกสะท้อนของจิตใจ มันสะท้อนความคิด สามารถอ่านใจของคนที่อยู่รอบตัวเราได้ โดยการสังเกต การแสดงออก อากัปกิริยาและความรู้สึกที่มีต่อ สิ่งที่เขาปฏิบัติ ด้วยท่าทาง สีหน้า น้ำเสียง ไม่ใช่คำพูด เราสามารถที่จะปลูกฝังทัศนคติของเราให้เป็นพวกเดียวกับเราได้ โดย ปรับความคิดของตัวเองให้เป็นบวก พูดถึงแต่เรื่องดีๆ รับฟังแต่ข่าวดี เพราะมันจะช่วยให้คนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ปลูกฝังทัศนคติที่มีความกระตือรือร้น และพัฒนาพลังของความกระตือรือร้นด้วยการเรียนรู้ ค้นคว้าให้ลึกลงไปในสิ่งที่สนใจ และทำทุกสิ่งให้มีชีวิตชีวาด้วยการมีรอยยิ้ม มีการกล่าวขอบคุณ รวมถึงการพูดคุยอย่างมีความกระตือรือร้น และปลูกฝังทัศนคติว่าเป็นคนสำคัญ มนุษย์เราทุกคนต้องการเป็นคนสำคัญ บางคนเลือกที่จะทำงานให้มากขึ้น รับผิดชอบให้มากขึ้น เพื่อที่จะเป็นคนสำคัญ หรือบางคนพยายามทำบางอย่าง เพื่อที่ให้ตัวเองเป็นคนสำคัญ เช่น การเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปช่วยเหลือคนอื่น มันทำให้รู้สึกว่าตนเองเป็นคนสำคัญ บทที่ 9 คิดให้ถูกต้องต่อผู้อื่น การประสบความสำเร็จของเรานั้นขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของคนอื่นด้วย แต่จะทำอย่างไร ทำให้คนเหล่านั้นสนับสนุนเรายอมรับในการเป็นผู้นำของเรา คำตอบก็คือ คิดให้ถูกต้องต่อผู้อื่น การที่มีความคิดถูกต้องต่อผู้อื่น จะทำให้คนชอบเราและสนับสนุนเรา 6 วิธีที่จะทำให้เราได้เพื่อน และสามารถที่จะมีความเข้าใจ คิดถึงผู้อื่นอย่างถูกต้อง คือ 1. แนะนำตัวเองกับผู้อื่นในทุกโอกาสที่เป็นไปได้ 2. ให้แน่ใจว่าคนอื่นจำชื่อเราได้เป็นพิเศษ และ 3. แน่ใจว่าเรียกชื่อของคนอื่นถูกต้องตามที่เขาออกเสียง 4. เขียนชื่อของคนอื่น และให้แน่ใจว่าเราสะกดชื่อของเขาถูกต้อง ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ขอที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ 5. ส่งจดหมายส่วนตัวหรือว่าโทรศัพท์ถึงเพื่อนใหม่ ที่รู้สึกว่าเราต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับเขา ต้องการที่จะรู้จักเขาจริงๆ ผู้ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่สร้างสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่รู้จักใหม่ โดยการโทรศัพท์หรือว่าการส่งจดหมาย 6. พูดถึงสิ่งที่รื่นรมกับคนแปลกหน้า ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น และพร้อมสำหรับการที่จะนำไปสู่ภารกิจที่จะมีสัมพันธ์ต่อเบื้องหน้า บทที่ 10 สร้างนิสัยในการลงมือทำ ความคิดที่ยอดเยี่ยมไม่เพียงพอ แต่ความคิดที่พอใช้ได้ แต่มีการลงมือทำและพัฒนาย่อมดีกว่าความคิดที่ดีเลิศ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นได้แค่เรานั่งคิดถึงมันเฉยๆ เราจะต้องลงมือทำจึงจะเกิดความสำเร็จ หลักของความสำเร็จก็คือต้องลงมือทำ ต้องเป็นนักปฏิบัติ โดยปฏิบัติตามความคิดและแผนงาน ขอให้สร้างนิสัยของการลงมือปฏิบัติ เมื่อเริ่มลงมือปฏิบัติ เราก็จะเจอว่ามันอาจจะมีอุปสรรค เราจะจัดการกับอุปสรรคหรือเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรเพื่อให้มันผ่านไปได้ เราก็จะมีทักษะเพิ่มขึ้นด้วย บทพิสูจน์ของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ความสามารถในการขจัดปัญหา แต่เป็นความสามารถที่จะหาคำตอบให้กับความยุ่งยากต่างๆ เมื่อเขาต้องเผชิญกับมัน เพราะการให้คุณค่ากับความคิดโดยการลงมือทำ ไม่ว่าจะความคิดดีแค่ไหนหากไม่ทำมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ไม่มีผลตอบแทนอะไรเกิดขึ้น บทที่ 11 วิธีเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ สามารถเปรียบเทียบให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันระหว่างคนที่ต่ำสุด คนปานกลาง และคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นอายุ สมอง พื้นฐานครอบครัว เชื้อชาติ ยกเว้นเฉพาะสิ่งเดียวที่ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้ก็คือ การขานรับต่อความพ่ายแพ้ เมื่อคนที่เป็นคนต่ำสุดล้มลง เขาจะไม่ลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่เขาจะนอนอยู่อย่างนั้น ส่วนคนที่ปานกลางจะลุกขึ้นมาคุกเข่าและคลานออกไป แต่เมื่อพ้นสายตาคน เขาก็จะวิ่งหนีไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม เพื่อเขาจะแน่ใจได้ว่าจะไม่ถูกน็อกลงอีก แต่คนที่สำเร็จมีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไป เมื่อเขาถูกน็อก เขาจะรีบลุกขึ้นยืน เรียนรู้บทเรียน ลืมความพ่ายแพ้ แล้วก้าวไปข้างหน้า สำหรับความสำเร็จก็คือคนที่ยืนกรานและไม่เคยคิดว่าจะยอมแพ้นั่นเอง ทุกคนสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ โดยค้นหาบทเรียนและใช้มัน มองหาสิ่งที่ดีๆที่ซ่อนอยู่ แล้วก็นำมันออกมาใช้ สิ่งที่เราจะได้ก็คือการเรียนรู้จากบทเรียนนั้น ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ และเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ บทที่ 12 ใช้เป้าหมายช่วยให้เติบโต ทุกๆขั้นตอนของความสำเร็จของมนุษย์ล้วนแล้วแต่ถูกจินตนาการก่อนที่จะกลายเป็นความจริง เป้าหมายเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้สำเร็จ ไม่มีใครจะพบความสำเร็จโดยบังเอิญ โดยปราศจากเป้าหมาย วิธีที่จะทำให้เป้าหมายชัดเจนก็คือ 1. หลับตานึกภาพอนาคต 3 ด้าน คือ ด้านงาน ด้านบ้าน และด้านสังคม การแบ่งชีวิตแบบนี้จะช่วยให้เราไม่สับสน ป้องกันความขัดแย้ง และจะช่วยให้เห็นภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้น เช่น ด้านการทำงาน 10 ปีนับจากนี้เราต้องการอะไร รายได้ระดับไหนที่เราต้องการที่จะได้รับ ความรับผิดชอบระดับไหนที่มองหา อำนาจในการสั่งการแค่ไหนที่ต้องการ ชื่อเสียงระดับไหนที่เราต้องการจากงานของเรา ส่วนเรื่องของครอบครัว 10 ปีนับจากนี้ มาตรฐานความเป็นอยู่ที่เราต้องการเป็นแบบไหน เราจะจัดการครอบครัวของเราอย่างไร บ้านแบบไหนที่เราต้องการจะอยู่ การพักผ่อนในวันหยุดประเภทไหนที่เราอยากจะไป การสนับสนุนทางด้านการเงิน อะไรที่ต้องการที่จะให้กับลูกๆของเราในช่วงที่เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ส่วนเรื่องของสังคม 10 ปีนับจากนี้ เราต้องการเพื่อนแบบไหน เราต้องการกลุ่มสังคมที่อยากจะมีส่วนร่วมแบบไหน ตำแหน่งผู้นำระดับใดในท้องถิ่นที่เราต้องการ ปณิธานที่เราต้องการจะส่งเสริมอย่างจริงจังคืออะไรบ้าง เมื่อเรามองไปในอนาคตของตัวเราเอง อย่ากลัวที่จะเห็นขอบฟ้าสีน้ำเงิน เราทุกคน ทุกวันนี้วัดกันด้วยขนาดของความใฝ่ฝัน ไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จมากไปกว่า สิ่งที่ตั้งเป้าไว้ที่จะไปให้ถึง เพราะฉะนั้นมองไปในอนาคตที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตทั้ง3ด้านมีความสัมพันธ์กันและกันอย่างใกล้ชิด แต่ละด้านขึ้นอยู่กับอีกด้านหนึ่งในระดับหนึ่ง แต่ละด้านมีอิทธิพลมากที่สุดต่ออีกด้านหนึ่งเสมอ การทำงาน เป็นมาตรฐานการดำรงชีวิตของครอบครัว และการยอมรับนับถือทางสังคมที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จ จึงเน้นที่จะได้มาจากการทำงาน บทที่ 13 วิธีที่จะคิดเหมือนกับผู้นำ การที่จะประสบความสำเร็จในระดับสูงได้นั้น ต้องได้รับแรงสนับสนุนและความร่วมมือจากคนอื่น การที่จะได้รับความสนับสนุนและความร่วมมือนี้จำเป็นจะต้องมีความสามารถในการเป็นผู้นำ ความสำเร็จและความสามารถในการที่จะนำคนอื่น กฎแห่งการเป็นผู้นำ 4 อย่างก็คือกฎข้อแรก ต้องแลกจิตใจกับคนที่ต้องการจะมีอำนาจชักจูงจิตใจเขา ประเด็นนี้ก็คือการที่จะให้คนอื่นทำตามสิ่งที่ ต้องการให้เขาทำ จะต้องมองสิ่งต่างๆจากสายตาของเขา เมื่อแลกเปลี่ยนจิตใจกับคนอื่น เคล็ดลับของวิธีที่จะจูงใจเขาอย่างมีประสิทธิผลจะปรากฏขึ้น การแลกจิตใจกับผู้ฟังจะช่วยให้ผู้ฟังสามารถที่จะออกแบบการพูดได้อย่างชัดเจน และตรงประเด็นที่ต้องการ การแลกจิตใจกับลูกน้อง จะช่วยให้หัวหน้าสามารถสั่งงานได้อย่างมีประสิทธิผล และได้รับการยอมรับมากขึ้น การนึกถึงผลประโยชน์ของคนที่ต้องการจะมีอำนาจชักจูงใจ เป็นกฎการคิดที่ดีเยี่ยมในทุกสถานการณ์ นำหลักการแลกเปลี่ยนนี้ไปใช้โดย 1. คิดถึงสถานการณ์ของคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา 2. ถามตัวเองว่า ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา เราจะทำอย่างไร ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น 3. ลงมือปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้ทำถ้าเป็นคนอื่น กฎแห่งการเป็นผู้นำข้อที่ 2 คิดว่าอะไรคือวิธีการจัดการกับปัญหาอย่างมีความเป็นมนุษย์ คนเราใช้วิธีการต่างๆในฐานะของการเป็นผู้นำ เทคนิคของการเป็นผู้นำแนวทางที่ 1 คือ ใช้ตำแหน่งฐานะของผู้เผด็จการ ตัดสินใจทุกอย่างโดยไม่ปรึกษาคนที่ได้รับผลกระทบ เขาจะปฏิเสธที่จะฟังความคิดเห็นจากลูกน้อง เทคนิคของการเป็นผู้นำแนวทางที่ 2 คือ วิธีสั่งการโดยอาศัยกฎข้อบังคับการทำงานที่ไม่มีความยืดหยุ่น และไม่มีชีวิตจิตใจ คนที่ใช้วิธีการจัดการทุกอย่างตรงตามคู่มือปฏิบัติงาน ซึ่งผู้ก้าวสูงขึ้นจริงๆในฐานะของการเป็นผู้นำจะใช้แนวทางที่ 3 ก็คือการเป็นผู้นำที่มีความเป็นมนุษย์ ก็คือเมื่อมีปัญหาก็จะต้องถามตัวเองก่อนว่าวิธีการที่จะจัดการปัญหานั้นมีความเป็นมนุษย์อย่างไรไตร่ตรองก่อน และเมื่อเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันกับในหมู่ของลูกน้อง ก็จะให้ลูกน้องมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ หรือให้ความสำคัญกับความเป็นคนเป็นอันดับแรก แสดงถึงความสนใจในความสำเร็จที่นอกเหนือจากงานของลูกน้อง ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยการให้เกียรติ เตือนตัวเองว่าวัตถุประสงค์หลักของการใช้ชีวิตคือความสนุกเพลิดเพลินกับชีวิต และยิ่งให้ความสนใจกับบุคคลมากขึ้นเท่าไหร่ งานก็จะออกมาดีมากขึ้นเท่านั้น กฎของการเป็นผู้นำข้อที่ 3 คิดอย่างก้าวหน้า เชื่อในความก้าวหน้า และผลักดันเพื่อความก้าวหน้า คิดปรับปรุงในทุกสิ่งที่ทำ ตั้งมาตรฐานสูงในทุกๆเรื่องที่ทำ กฎแห่งการเป็นผู้นำข้อที่ 4 หาเวลานอกเพื่ออยู่ตามลำพังกับตัวเอง เพื่อที่จะได้เรียนรู้ปรึกษากับตัวเอง และดึงพลังความคิดของตัวเองออกมา เพื่อที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ บุคคลที่ประสบความสำเร็จในวงการใดๆ ก็มักจะใช้เวลาในการพูดคุยกับตัวเอง จะทำให้มีสติ มีการคิดอย่างรอบคอบ มีคำตอบในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น จำไว้ว่าหน้าที่หลักของผู้นำก็คือการคิดและการฝึกเตรียมตัวเป็นผู้นำ คือการคิดใช้เวลาบางส่วนในการที่จะอยู่คนเดียว แล้วก็คิดให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเอง บทที่ 14 วิธีใช้ความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดของชีวิต มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในความคิดใหญ่ ซึ่งมันมักจะถูกลืมได้ง่ายมาก หากสะดุดกับบางสิ่งบางอย่าง และมันจะหดตัวลง เราจึงจะต้องจัดการกับมันอย่างดีที่สุด คือการจดบันทึกสิ่งที่เราคิด แล้วก็นำมันมาทบทวนทันที ก่อนที่มันจะเลือนหายไป วิธีการที่จะดึงเอาความมหัศจรรย์ของความคิดใหญ่มาใช้ก็คือ 1. เมื่อคนเล็กพยายามกดลง จงคิดใหญ่ แน่นอนมีบางคนต้องการที่จะทำให้แพ้ ต้องการให้ประสบความ ล้มเหลว ต้องการให้ถูกตำหนิ แต่คนเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำร้ายได้ ถ้าจำ3สิ่งนี้ไว้ก็คือ ปฏิเสธที่จะต่อสู้กับคนที่คิดเล็กคิดน้อย การต่อสู้กับคนที่คิดเล็กจะลดขนาดเท่ากับขนาดของคนคิดเล็ก เพราะฉะนั้นจงยืนอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่กว่า และคาดไว้เลยว่าจะต้องถูกแทงข้างหลังแน่นอน นั่นเป็นการพิสูจน์ว่าเรากำลังเติบโตขึ้น แล้วก็เตือนตัวเองว่าคนรอบกัดมีความเจ็บปวดทางด้านจิตใจ เราจงเป็นคนใหญ่และให้ความสงสารกับพวกเขา คิดให้ใหญ่พอที่จะปลอดภัยจากการโจมตีจากพวกคิดเล็กคิดน้อย และ 2 เมื่อเกิดความรู้สึกว่าไม่มีสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จ จงคิดใหญ่ จำไว้ว่าถ้าคิดว่าอ่อนแอก็จะอ่อนแอ ถ้าคิดว่าไม่มีความสามารถเพียงพอก็จะไม่มีความสามารถ ฉะนั้นต้องทำให้ดูสำคัญ มันช่วยให้คิดในสิ่งที่สำคัญ รูปร่างหน้าตาและการปรากฏกายภายนอก มีส่วนสัมพันธ์กับความรู้สึกภายในเป็นอย่างมาก แล้วก็มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับคุณสมบัติในการสร้างวิธีการที่จะขายตัวเองให้กับตัวเอง วางคนอื่นไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม คนอื่นเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะกลัวเขาไปทำไม คิดให้ใหญ่เพียงพอเพื่อที่จะเห็นว่าดีแค่ไหนจริงๆ และ 3 เมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงคิดใหญ่ พยาบาท อาฆาตจะไม่ช่วยให้ไปถึงที่ที่ต้องการจะไป ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญแค่ไหนที่จะต้องถกเถียง เราจะต้องเตือนตัวเองว่าไม่ได้อะไรเลยจากการถกเถียง มีแต่จะเสียบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอ คิดให้ใหญ่เพียงพอที่จะเห็นว่าการทะเลาะวิวาท การทุ่มเฉียง และการพยาบาทอาฆาต จะไม่ช่วยให้ไปถึงที่ที่ต้องการจะไป 4. เมื่อรู้สึกพ่ายแพ้จงคิดใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง โดยปราศจากความลำบากและความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นบทเรียน เรียนรู้จากมัน วิเคราะห์และดูความผิดพลาด และใช้มันส่งให้เราก้าวไปข้างหน้า ลองผสมผสานความมุ่งมั่นกับการทดลองของเรา เมื่อเกิดปัญหาขึ้นถอยหลัง แต่เราก็สามารถที่จะเริ่มทำใหม่ด้วยวิธีการใหม่ๆได้ คิดให้ใหญ่พอที่จะเห็นว่าความพ่ายแพ้เป็นสภาวะของจิตใจ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น 5. เมื่ออารมณ์แห่งความรักเริ่มจะเสื่อมคลาย จงคิดใหญ่ ความคิดที่จุกจิกจะเป็นลบ ทำสิ่งต่อไปนี้เมื่อเกิดความคับข้องหมองใจในเรื่องของความรัก มุ่งเน้นให้คุณสมบัติสำคัญที่สุดกับคนที่ต้องการให้รัก เก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆไว้ในที่ของมัน และทำบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษกับคู่รัก และทำบ่อยๆ คิดให้ใหญ่พอที่จะพบความสุขของชีวิต 6. เมื่อรู้สึกว่าความก้าวหน้าในงานกำลังช้าลง จงคิดให้ใหญ่ ไม่ว่าจะทำอย่างไร และไม่ว่าจะมีอาชีพอะไร การเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนสูงขึ้น มาจากสิ่งเดียวก็คือคุณภาพ ปริมาณของผลงานหรือผลผลิตในสิ่งที่เราทำ คิดว่าเราสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้ไหม สิ่งที่ดีที่สุดไม่มี เพราะฉะนั้นมีช่องทางที่จะทำทุกสิ่งให้มันดีขึ้น ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ถูกทำขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ไม่มีที่ติและเมื่อคิดว่าสามารถทำให้ดีขึ้น วิธีที่จะทำให้ดีขึ้นก็จะปรากฏขึ้น ความคิดที่ว่าสามารถทำให้ดีขึ้น จะปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ออกมา คิดให้ใหญ่พอที่จะเห็นว่า ถ้าถือบริการอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เงินก็จะตามมาเองสำหรับการสรุปหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก The Magic of Thinking Big ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากการสรุปหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังต้องการเนื้อหาเต็มก็สามารถอ่านได้จากหนังสือ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก The Magic of Thinking Big ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ เอวาอินสปาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ